สองทีมที่มาจากลีกสูงสุดดิวิชั่นหนึ่งด้วยกันทั้งสองทีมค่ะ จากการพบกันล่าสุดในรายการชิวชิวลีก ดี หนึ่งนะที่ผ่านมาค่ะ เป็นชัยชนะของ Candy Bar ที่เอาชนะนอกสนามได้นะคะครั้งนี้จะเป็นนอกสนามที่ล้างแค้นหรือ Candy Bar ที่ย้ำแค้นไปชมกันเลยค่ะ
เอาแล้วแม่จังหวะเคลียร์ได้ส่งมาก่อนแล้วปัดออกไปได้เจ้าโจ๊ก วันนี้เจ้าขุมน่าจะมีกำลังใจอะ วันนี้มีไอ้ร้อยหนึ่งมามาเชียร์ไอ้ร้อยไอ้ร้อยหนึ่ง หาหมา เออ ร้อยไม่ได้ร้อยอย่างเดียว ลุงเป็นอะไรกับหนึ่งร้อยอะ เดี๋ยวจะเตะออกไปเจ้าโจ๊ก ย้อนไปที่ พี่โอสารฝันนะ
ก็ถือว่ามีการขยับสับเปลี่ยนหลายตำแหน่งเหมือนกันนะน้องพีทสำหรับนอกสนามเกมนี้ฮะ
อ่ะ
มีทางด้านของพี่โอนะฮะธัญญาพิสิทธิ์ครับลงเป็นเจ็ดคนแรกด้วยนะ
ครับ อ่าฮะเป็นมาอยู่ในแดนรับเซนเตอร์ตัวสุดท้ายครับ
นี่ก็ อืมแล้วดูครับประสบการณ์ของธัญญาพิสิทธิ์จะช่วยให้ทีมผ่านเข้าสู่เกมรอบสุดท้ายได้หรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ ทุ่มใหม่ๆยังยังเล่นไม่ได้ สำหรับปีชา และบอลสินให้เป็นทุ่ม CANDY BAR จะทุ่มเข้ามา ไปเสียบอลภาวะโดนโค้งโค้งลูกนี้โกล ครับ มีสกอร์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับของนอกสนามบายเอมอเตอร์ แม่จากภาวดลครับยิงออกนำไปก่อนหนึ่งหนึ่งศูนย์นะเอา และเกมเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อมีสกอร์เกิดขึ้นนะ แค่นี้มาสวนออกมา ยิงยิงยิงไปติดอะไรมาเข้าเข้าไข่ไข่ไข่แตกแล้วและเช็คไข่ด้วย ผู้ตัดสินต้องปล่อยเกมเดินไปต่อเออ ถูกกระจุกอะ น่าจะโดนเข้าแล้วนะ เป็นทางด้านวุฒิพงศ์ครับเออ เอา เราเข้าใจอะในดอกนี้
ลุกขึ้นมาได้ครับน่าจะยังอยู่หรือเปล่าวะ อยู่แหละ
ยังอยู่ยังอยู่
เออเดี๋ยว
ยังไม่หุบ
ใครใครสนใจก็สามารถไปตรวจสอบได้นะฮะว่ายังอยู่หรือเปล่า
อ่ะทีหลังเล่นบอลต้องใส่กระจับไว้แล้วถ้าแบบนี้
อืม
ลุงโลด
ขึ้นนำเรียบร้อยครับที่แน่ๆครับสำหรับนอกสนามนะฮะจากพระวดลเนี่ย
อ่ะ ครับผม ยิงสวยจริงๆอะบอลแหม ยิงได้ดีเพราะว่าโดนเอาหนึ่งศูนย์ ทุ่มเข้าไปยังติดชัยภพ ย้อนเรามาธนพงศ์ ไปถึงทีละเกียรติปล่อยบอลสั้นๆกับสวัสดิ์
เอ้าแล้วอืมเกือบสั้นนะฮะ ตรงนี้ข้ามแกนเลยครับข้ามกลับมาที่คุณากรแล้วดูนอกสนามครับบีบสมเป็นนอกสนามจริงครับเป็นสไตล์การเล่นที่พวกเขาเรียกว่าพัฒนาขึ้นมาเป็นของตัวเองเนี่ย
อ่ะ ก็มีโค้ชสมองเพชรอย่างพี่ลิเก เออ
อืมแล้ววันนี้
ช่วยกัน
พอพี่ลิเกมานี่ลูกตีทำงานเลย
อ่า
เออ ลูกตีนี่ยิงสองนัดติดแล้วแล้วยิงประตูสำคัญทั้งสิ้นเนี่ย
อ่ะ ครับ
บอลยาวเลยครับสิริพงษ์ โยกเข้ามาอาจเจอโขกทิ้งไปก่อนแต่ตอนนี้ต้องการเกมรุกเหมือนกันครับสำหรับ CANDY BAR ครับโดนเร็วนะค่อนข้างเร็วเลยนาที
อ่าฮะ ครับใช่
นาทีที่หนึ่งนาทีที่สองของเกมเท่านั้นเอง
โอ้โหเร็วมาก
อ่ะสัญญาณตามหลังมาผู้ตัดสินให้เป็นการฟาวล์
อ่า ภาวะดลเนี่ยเรียกฟ้าแก่ทีมได้
อ่ะผู้ตัดสินบอกว่าไม่ตรงจุดนะฮะให้มาเล่นให้ถูกที่ แล้วก็ให้รอสัญญาณแล้วครับ
ครับ
จะลองหรือเปล่าสำหรับรุ่งโรจน์
อ่า ลุงโรดเหลี่ยมซ้ายเหลี่ยมนี้
ถ้ายิงซ้ายก็ต้องอ้อมกำแพงเลยฮะ เออ
<laughs> เอาครับลุงโรด เทียเข้าไปยังติดสวัสดบางจาก
อ่ะตรงนี้
ธัญพิสิทธิ์ว่าไงพี่โอสารฝันเคลียร์ขึ้นไปก่อนยังไม่พ้นนะ
เอ้า บอลไม่ไปไหนเลยครับเมื่อกี้ชาพงเตะกลับเข้ามาหน้าประตูโอ้โหกำพลพยายามจะสะบัด
ยังตามมาช่วย
บอลมันย้อนหลังนะฮะ
ยังตามมาช่วยเกมเราไปได้ศักดิทัศน์สามเมืองเจ้าไทย จักเตะมุม CANdy BAR คุณากร อ่ามีชัยภพขอบอลยังให้ไม่ได้ เคลียร์ไปก่อนลุงโรดมงสวนขึ้นมาใหม่บอลตักธนพงษ์เล่นไม่ได้ลึกถึงศิริพงษ์เจ้าโจ๊ก เฟี้ยเร็วมาที่ลุงโรด สั้นๆกับบริลักษ์ สายออกมาที่ลุงโรดชิงกับปีชาไม่ได้มาที่กำพลกำพลหักยิงลูกนี้ติดสัญญาพิสิทธิ์แล้วก็คุบไว้ได้ครับศิริพงษ์ครับเอ้าเออ ปล่อยบอลลงพื้นศิริพงษ์แล้วยกไปขึ้นหน้าไปให้ลุงโรดแล้วถึงถึงเก็บบอลได้ไหมไม่ได้ครับแม่ บอลได้ทุ่มของ CANdy BAR ทุ่มโดยคุณากร ทุ่มเข้ามายังติดวอลยังไม่ถึง ทุ่มต่อเนื่องครับเกมลุกของนอกสนามมาเอมอเตอร์
ยังเป็นบอลทุ่มอยู่ครับรุ่งโรจน์
ทุ่มไปที่พวดล เดี๋ยวปั๊มกันตรงนั้นบริลักษ์สกัดออกไปก่อนได้เป็นทุ่มของ CANdy BAR ศิริพงษ์ พยายามจะรีบเร่งให้แคนดี้ CANdy BAR เอาครับ จุ่มเข้ามาโดยคุณากรเจ้าปอนจุ่มให้รัตพลจะพิงให้ไม่ได้ไม่ถึงแล้วเลี้ยงหนีคุณากรไปชิงออกไปขวาแล้วถึงด้วยขวากดลูกนี้ก็ไม่ไม่ตรงกรอบอะศักดิทัศน์สามเมือง เอาย้อนออกมาเร็วแบบเร็วๆอยู่ที่คุณากรย้อนขึ้นไปที่ธีรเกียรติเปิดขึ้นมาไม่ดีมวยลักก็เก็บไม่ได้ในจังหวะสองธนพงศ์ธนพงศ์ย้อนมา จะฝากไม่ถึงรัตพลยังได้ไปทุ่ม CANdy BAR ทุ่มโดยรัตพล เอาแล้วไปนอนพันผือเอาผ้าห่มกับหมอนด้วยไหม เออว่างเสียแล้ว ลุกขึ้นมาได้ ทุ่มรัตพลนะ ทุ่มมาให้ที่กำพลไม่ได้แล้วสกิดลูกนี้ แม่ยังไปชนเสาเลยครับแม่เกือบไปยังยังตีเสมอไม่ได้ แต่ก็เกือบอะเอาแล้วผู้ตัดสินเร่งให้ศิริพงษ์ต้องรีบ กำแพงสามสามของนอกสนาม แล้วปะมาที่สวัสดแปะแปะลูกนี้อัลลอฮ์ ยังเหินข้ามคานลงไปนิดเดียว เอายังตีเสมอไม่ได้ CANdy BAR ได้ตั้งแต่ออกไปครับสิริพงษ์ นอกสนามบายเอมอเตอร์ แล้วยกขึ้นหน้าไปหมงไม่ได้แล้วบอลตกถึงธีรเกียรติผู้รักษาประตู CANdy BAR เร็วๆมาที่คุณากร จะติดเครื่องแล้วจิ้มอ่าโดย จิ้มไม่ดีจิ้มลั่นออกข้างไป ได้ทุ่มเข้าไปของนอกสนาม ลงโลดครับทุ่มไปพระวดลหลอกไม่ได้อยู่ที่ CANdy BAR ย้อนมาที่ชัยภพ ชัยภพดึงกลับมาก่อนแล้วถ่ายออกมาขวาที่คุณากร คุณากรยังให้ไม่ได้เหมือนกันนะแม่ยังปิดยังปิดพื้นที่ได้ดียังหนึ่งศูนย์ ย้อนไปที่สวัสดิ์สวัสดิ์บางจากขวาออกมาที่รัตพล รัตพล จ่ายแทงขึ้นมาติดธัญญาพิสิทธิ์ จ่ายติดเหมือนกันแล้วแม่มีขวาแบบนี้มีขวา เพื่อสินจาช้างบอกไม่แล้วนะ เออต่อต่อไปนี่ โดนแน่หัวเหลืองๆแล้วหัวเขียวแล้วตอนนี้หัวเขียวแล้ว ได้ฟรีคิก CANdy BAR เพื่อประตูตีเสมอ หยอดมาเบิ้ลเบิ้ลธนพงศ์ยิงไม่ได้แล้วแม่ยังไปติดบล็อกนอกสนามอยากได้ไปเตะมุมมาเกมลุก CANdy BAR แล้วรัตพล ย้อนสั้นๆคุณากรยับเข้ามายังติดและจังหวะสุดท้ายออกก่อนนะยังได้เกมลุกอยู่ต่อเนื่องทางด้าน CANdy Bar แต่ได้เป็นทุ่ม ยัดเข้าไปนี่ไปติดทางด้านสลายุทธสลายุทธเมืองจันทร์ ทุ่มไปให้สวัสดิ์สวัสดิ์บางจากต้องย้อนคืนไปที่ธีรเกียรติโดนและโดนบีบโดยพ่อดลถ่ายออกมาที่ธวัฒน์ ธวัฒน์เจ้าตีโยกออกมาขวาแล้วถึงถึงที่คุณากรย้อนไปใหม่ย้อนไปที่สวัสดิ์บางจากแล้วแหวกลูกนี้ได้เป็นฟาวสลายุทธไปทำควาว เอาต้องควาว ในเลยแบบนี้แล้วมีสกอร์นำอยู่ หนึ่งศูนย์ และแล้วออกมา CANdy Bar CANdy Bar โยกมาที่ธวัฒน์เหลี่ยมซ้ายกดบอลทัชออกหลัง ได้เป็นเตะมุมเข้ามาเกมลุกของ CANdy Bar เอาจะอั้นไว้ได้นานสักแค่ไหนสำหรับนอกสนามและบุกใส่อย่างต่อเนื่อง CANdy Bar บอลไม่ได้ขึ้นไปไหนเลยย้อนออกมาซ้ายหักมานิ่มๆไม่มงไม่ถึงธนพงศ์เออเอา โอ้ย เหนื่อยเหมือนกัน ศรีริพงศ์ครับจะยกออกไป ยกขึ้นหน้าไป ชัยภพมงไม่ได้ บอลสองมีอยู่ที่ธวัฒน์ หาตัวถ่ายถ่ายไปที่สวัสดิ์ มีธนพงศ์ขอบอลในในนี้จับจับบอลแรกได้แต่เล่นไม่ได้ย้อนออกมาที่ลุงโลดนอกสนามมีสลายุทธแล้วจ่ายไปติดคุณากรออกข้างได้เป็นทุ่มเข้าไปนอกสนาม นอกสนามไปเอมอเตอร์ ลุงโลดทุ่มไปให้พ่อดลเจิมสวัสดิ์มาถึงลุงโลดแล้ว แล้วเจอธนพงศ์เข้าไปบีบไป บังแล้วได้เป็นทุ่ม CANdy Bar ชัดเจนคุณากรเร็วเข้ามาที่รัตพล แล้วแย่งบอลลักแล้วมีแบบนี้อัลลามะครั้งหนึ่งก็ไม่ท้านะสกัดแบบนี้ตีเหลืองไปก่อนอ่าครั้งเดียวผมเข้าใจครั้งเดียวแต่ว่าเจตนาไม่ค่อยดีแล้วไปหนึ่งดอก โดนไปหนึ่งเหลืองสำหรับรัตพลนะ ฟรีคิกของนอกสนามนะ บริลักษ์จะติดเครื่องโดน สกัดไปก่อนนะ
ถ้านัดหน้า CANdy Bar ทะลุถึงรอบรองรัตพลจะติดแบนนะคะสะสมใบเหลืองครบสองใบแล้วค่ะ
อ่า อ่า
แต่ตอนนี้ต้องตามตีเสมอให้ได้ก่อนแล้วค่ะยังตามหลังนอกสนามอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
ครับศักดิทัศน์ครับอย่าส่องเข้าไปลูกนี้เปิดไปติดกำแพง ปังเลยติดกำแพงครับ ยังได้เป็นเตะมุมของ นอกสนามบาเอมอเตอร์ หนึ่งลูกเท่านั้นครับตามหลังอยู่ของ CANdy Bar ครับเวลาที่เหลืออยู่ ยกออกมาแล้วแหม่ขวาขวาโดนไม่เต็ม ทางด้านธรรมรัตน์ ตุ้มเร็วเข้ามาธวัฒน์โยกโยกไปไม่ได้เดี๋ยวย้อนไปที่ถึงที่บางจากขวามาที่คุณากรแม่แล้วก็จับบอลลั่นออกไปคุณากรเอา แต่เกมนัดนี้รู้สึกจะเพี้ยนเพี้ยนนะสำหรับคุณากร จากเกมใหม่ก็ยังได้เป็นทุ่มนะ CANDY BAR คุณากรทุ่มมาที่ธวัฒน์ เจอบริลักษ์ไปบังเหลี่ยมบังไว้ก็เล่นไม่ได้จะจ่ายให้แก่กำพล บอลหลุดออกหลังแล้วได้เป็นตั้งเตะออกไปของนอกสนามโดยสิริพงษ์ แล้วสิริพงษ์ยกยกขึ้นไปยังมองมาได้ชัยภพ หนุนขึ้นไปทีลุงโลดติดคุณากร จะติดเครื่อง ถ่ายไม่ได้ครับแล้วยกเปลี่ยนแกนออกให้ธนพงษ์ลูกนี้ก็ล้ำออกไปแม่เอ้าเอ้ ไม่ ทุ่มออกนอกสนาม จงมาไปวุฒิพงษ์ แล้วสลายุทธ เด่นไม่ได้บอลออกข้างได้เป็นทุ่มเข้ามา CANDY BAR ธวัฒน์ ทุบมาในดอกนี้แล้ว ผู้ตัดสินมีมือบอกมีมือของนอกสนามแล้วได้เป็นฟรีคิกไปให้แก่ CANDY BAR เอาครับ เออฟาริส ฟาริสใช่ไหม ฟาริสฟาริสอะไรนะ ย้อนมากระพลยังโดนสกัดมาแล้วฟาริสหนุนมาไม่ได้บอลตกอยู่ที่คุณากรย้อนมาใหม่แล้ว เลี้ยงกบมาได้แล้วปาดมายังติดเลยยังติดนอกสนามมาเอ้ยังติดศักดิทัศน์ คุณากรทุ่มขึ้นไปใหม่แล้วแปะ หาโดย ยังยังยังตีเสมอไม่ได้ CANDY BAR ลูกแปรของกำพลนะหาโดยเอายังหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เหมือนเดิม เออ ศิริพงษ์ยกออกไป เล่นไม่ได้สลายุทธเอาแล้วไปไปล้มใส่ป้ายเรือไม่ได้นะ เอาเล่นกันต่อทุ่มของคุณากรย้อนไปที่ ฝ่ายลิศเนี่ย เนี่ย แล้วพลิกมาได้กับพลลูกนี้จอดจอโอ้ แล้วจุดโทษอ่ะหาโดยไม่รอดแล้วไม่รอดในดอกนี้เอา เออโอ้ยลุงโลดอะโดนชัดเจนนะดอกนี้ไม่รอดจริงๆแล้วก็ผู้ตัดสินชี้นิ้วไปตรงกลางกรอบเขตโทษหมายความว่าได้จุดโทษสำหรับ CANdy BAR และผู้ตัดสินขอดู วี อาร์ เพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งก่อน
ค่ะผู้ตัดสินกำลัง checking วี อาร์ อยู่นะคะผู้ตัดสิน ชมที่จอได้เลยค่ะอยู่ด้านล่างแล้วนะคะตรงนี้ คุณหมูปิ้งบอก Candy Bar คุณคนใต้บอกเอาอีกนอกสนามคุณธีรเมธพี่เทียน manager พี่เทียนตูโบบอกนอกสนามยิงไม่ต่ำสามเมตรนะคะ ตอนนี้หนึ่งศูนย์อยู่นะแล้วก็มี วี อาร์ ที่กำลัง checking กันอยู่นะคะว่าเป็นจุดโทษหรือเปล่าอ่ะ โอกาสที่ลุ้นประตูตีเสมอของ Candy Bar โอ้กำพลกับ รุ่งโรจน์นะคะ เบียดบังกันอยู่แล้วผู้ตัดสิน checking วี อาร์ แล้วค่ะว่าจะให้เป็น จุดโทษหรือไม่จุดโทษค่ะ กำลัง checking กันอยู่นะคะกำลังดึง super slow motion ให้ผู้ตัดสินชมอยู่ค่ะคุณณัฐวุฒิบอก เอฟ ซี ฟาริสพันเมียครับอ่านหน่อยครับอ่านให้แล้วค่ะ
แล้วก็จุดโทษชัดเจน
อืม
พี่เนนบูล
ค่ะจากภาพ วี อาร์ ก็ชัดเจนนะคะเป็นการทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษเลยค่ะของรุ่งโรจน์
อ่ะ ครับ
จังหวะที่กำพลนี่กำลังจะหลุดขึ้นไปดวลหนึ่งหนึ่งกับผู้รักษาประตูแล้วค่ะ
จังหวะจะง้างยิง
อืม
แล้วก็ชัดเจนแล้วจุดโทษของ Candy Bar
อืม
ยิงจะ เพื่อที่จะตีเสมอเอา
ครับลุงโรยก็เรียกว่ายอมรับแต่โดยดีแหละฮะ
ไฟลิส จะเป็นคนยิงไง และเซ กับเจ้าโจ๊กสิริพงศ์ครับพี่โอ๊ค
โอ้เต็มมือเลยครับแล้วเจ้าโจก็ไปถูกทางครับยังคงเป็นศูนย์ประตูต่อหนึ่งของนอกสนามเลยครับ
เออ เออยังยังยังตีเสมอของสิริพงศ์นะเซฟได้ดี เอา สกอร์